เมื่อคืนที่ผ่านมากำลังทหารจากกองร้อยทหารม้าที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพกองกำลังผาเมืองร่วมกับชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังผาเมืองและศูนย์อำนวยการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือหรือว่าสอปสชน.ค่ะได้ตั้งจุดตรวจบนพื้นที่หมู่บ้านม่วงชุมตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ตรวจพบรถยนต์เก๋งสีดำติดป้ายทะเบียนกไก่หหีบ1460เชียงใหม่ได้ขับออกมาจากสวนส้มแห่งหนึ่งโดยมีรถจักรยานยนต์1คันขับนำทางออกมาจึงได้ให้สัญญาณขอตรวจค้นแต่รถจักรยานยนต์นะคะได้ขี่หลบหนีไปได้ทางกำลังทหารสามารถที่จะสกัดจับรถยนต์เก๋งคันดังกล่าวได้ที่บริเวณบ้านหัวนาตำบลม่อนปิ่นพร้อมกับควบคุมตัวชาย2คนที่โดยสารมาในรถก็คือนายปรีชาอายุ 26 ปีชาวอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายและนายเจษดาอายุ 18 ปีชาวอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ จากการตรวจค้นบริเวณที่เก็บของท้ายรถค่ะก็พบกระสอบฟางจำนวน 9 ใบภายในกระสอบก็บรรจุยาบ้าอยู่รวมประมาณ 900,000 เม็ดและจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนรับสารภาพเบื้องต้นว่ารับจ้างขนยาบ้าทั้งหมดมาจากเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติที่ลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาจากแนวตะเข็บชายแดนบ้านปาคีฝั่งประเทศเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านหนอแลตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางขณะนี้อยู่ในระหว่างการขยายผลเพื่อจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต่อไป